ว้าว พี่กับน้อง มานั่งรอป๊าป๊ามาม่าด้วยกันนะคะ นี่พี่กับน้อง พี่เก่งจังเลยโอ้ยน้องจะล้มแล้ว <laughs> หนูมานั่งใกล้ๆน้องสิคะน้องจะล้มอ่ะ นี่น้องจะล้มแล้ว หนูก็มาใกล้ๆน้องแม่น้องจะล้มอ่ะ นี่
Mommy can't.
เออหนูหนูหนูนั่งคนเดียวก็ได้ เออ ไม่ต้องจับน้อง เออ
Stop.
ว้าว พี่ก็เก่งค่ะ พี่นานาก็เก่ง น้องนะก็เก่ง เก่งจังเลย มีแต่คนเก่งๆของคุณยายเลยค่ะ ว้าว ทำไมเก่งของคุณยายจังคะ
Dai Mommy, Elsa.
เออ โมเมดเอลซ่าก็เก่งลูก โมเมดเอลซ่าก็เก่งมากเลย ว้าว นี่โมเมด โมเมดเอวาก็เก่งค่ะ
Mommy, Elsa.
โอเมเมดเอลซ่าก็เก่งมากค่ะ
Mommy, Baby Elsa.
ไม่มีอะไรนะ โมเมด เบบี้ เอลซ่า <laughs> เก่งจังเลยลูก
จำได้
เก่งจังเลย เก่งจังเลย baby น้อยของยาย baby ตุ๊ตาของยายเก่งจังเลยลูก ตุ๊ตาของยายเก่งจังเลย ตุ๊ตาของยายจ๋าเก่ง จูจ้าของยายเก่งจังเลย จูจ้าน้อยๆอะไร ห้ามรับประทานอาหารไงลูก เขากลัว dirty อืม
Dog.
Yes stop don't eat don't eat yet don't eat
Doggy.
dirty don't eat <laughs> โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขายายขายายอย่าพึ่งขายาย ว้าวพี่นาน่ะ น้อง Evelina เก่งจังเลยลูก Evelina ของยายเก่งจังเลย หนูน้อยของยายเก่งจังเลย อืม ทำไมเก่งจังเลย ฮะลูก จ๋า อือพี่นานาก็เก่งลูก น้อง Evelina ก็เก่งนะคะ ว้าว baby ยายเก่งมากเลยลูก
Dadu.
ว้าว อันนี้เป็นใคร mermaid เหรอลูก
Dad, mommy.
อืม mermaid ของยายมีแต่คนน่ารักมากเลย
Bye bye.
อืม mermaid ของยายมีแต่คนน่ารักมากเลย อืม mermaid ของยายน่ารักจริงๆอุ้ยมีแต่คนมานั่งรอป๊าป๊ามาม่า อืมทั้งพี่ทั้งน้องเลยมานั่งรอป๊าป๊ามาม่าเสียงอะไร